กลับมาครับคุณผู้ชมฮะกับอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งทางทีมข่าวช่อง8กำลังแกะรอยตามแบงค์ลมกรดหลังจากที่เจ้าตัวพา5ชีวิตเข้ามาในกรุงเทพแล้วเรื่องนี้บอกว่าไม่ใช่เป็นการอุ้มถูกไหมฮะจนกระทั่งบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้เข้าไปเจอ5ชีวิตเรียบร้อยแล้วไปอยู่ที่วัดช่องลมจังหวัดนนทบุรีคงไม่ต้องทวนอะไรกันแล้วนะฮะแต่เมื่อคืนดันมีข่าวบอกว่าตำรวจไปล็อกตัวแบงค์ลมกรดผู้ชายแสบคนนี้ได้คุณผู้ชมครับปรากฏยังจับไม่ได้แล้วทีมข่าวช่อง8เราดันไปได้วงจรปิดวินาทีที่แบงค์ลมกรดหนีทีมบิ๊กโจ๊กนะฮะอย่าลืมว่าเมื่อวานตอนไปเจอ5คนเนี่ยแบงค์ลมกรดเนี่ยชิ่งหนีไปก่อนแล้วตั้งแต่ตอนกลางคืนโดยแบงค์ลมกรดไปลงแถวตลาดมีนบุรีถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
คุณผู้ชมครับให้ดูภาพวงจรปิดเนี่ยฮะวินาทีที่แบงค์ลมกรดกำลังหนีหลังจากรู้ว่าสื่อกำลังติดตามกรณี5ชีวิตเปิดภาพวงจรปิดขึ้นมาเลยฮะ
แล้วคุณผู้ชมลองดูฮะวงจรปิดเองเนี่ยก็คือจะเห็นลักษณะก็คือรถคันที่เราบอกว่าพี่นวพลเป็นคนขับ
เชฟโรเลต
เชฟโรเลตสีดำคันนี้
คนที่แบงค์เขาจ้างให้ไปขับตะเวนอยู่ในกรุงเทพชลบุรีเนี่ยนะฮะล่อเข้าไป2เดือนเศษแล้วไม่จ่ายเงินเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะสุดท้ายเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะขับหลอกล่อบอกว่าให้มาส่งเขาใช่ไหมแถวมีนบุรีใช่ไหม
ใช่ฮะคือช่วงคืนวันที่ 29 เนี่ยปรากฏว่านี่ฮะลงมาแล้ว
มาแล้วฮะนี่คือโฉมหน้าแบงค์นะฮะ
สังเกตการแต่งตัวคือเขาเนี่ยจะใส่หมวกด้วยคล้ายๆเหมือนปิดบังหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ลงมาจากรถหลังจากนั้นเดินออกไปบอกให้พี่นวพลกับ5ชีวิตรออยู่และมีสาวปริศนาที่บอกว่า
นี่
ใส่เสื้อสีแดงเป็นญาติของนายแบงค์เองลงมาส่งแล้วเดินออกไปที่แถวๆหน้าตลาดซึ่ง เขาบอกว่าคิดว่าแบงค์น่าจะรู้ตัวแล้วหลบหนีหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแล้วทิ้ง5ชีวิตไว้เลยไม่นานญาติคนนี้เดินกลับมาที่รถหลังจากนั้นกลับขึ้นไปบนรถ
นี่
พร้อมบอกกับคนบนรถนี่ภาพอีกมุมหนึ่งฮะเดี๋ยวอันนี้จะเห็นชัดๆพอมาจอดรถเนี่ยช่วงที่มาจอดรถประมาณสักเกือบ4 ทุ่มของวันที่29พอจอดรถเสร็จสับปุ๊บ เดี๋ยวจะเห็นว่าแบงค์จะลงมาก่อนแต่เขาถือสัมภาระลงมาด้วยนะทุกครั้งเนี่ยก็คือ
แป๊บนึงนะอันนี้คือเปิดย้อนกลับไปใช่ไหมตอนกำลังจะหนีใช่ไหม
ย้อนกลับไปตัวแรก ใช่ฮะ
ตอนกำลังจะหนีเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะงงเมื่อกี้เห็นเปิดเดินแล้วทำไมมันวนกลับมาเพราะฉะนั้นนี่ย้อนกลับไปใหม่นะฮะกลับไปตอนจังหวะที่มันหนีคุณผู้ชมดูผู้หญิงคนนี้ดีๆนะฮะเพราะตอนนี้ทางด้านแบงค์ถูกหมายจับเรียบร้อยแล้วผู้หญิงคนนี้คือตัวละครสำคัญอีกอันหนึ่งซึ่งตำรวจก็กำลังจะตามตัวเธออยู่เพราะเธอไม่ได้เกี่ยวกับ5คนแต่คำถามคือเธอสัมพันธ์อะไรกับแบงค์ลมกรดจนกระทั่งแบงค์ลมกรดรู้ข่าวว่าสื่อออกอากาศตามหา5ชีวิตผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเป็นคนเดียวกับที่ทางช่อง8ไปเจอว่านั่งอยู่ที่ตึกอพาร์ตเมนต์แถวลาดพร้าว130จุดที่แบงค์มันเอาทั้ง5ชีวิตไปกบดานไม่แน่ใจมีภาพผู้หญิงคนนั้นไหมที่ลาดพร้าว130เอามาขึ้นคู่กันกับวงจรปิดหลังจากที่แบงค์ปล่อยให้แบงค์หนีแบงค์มีหมายจับแล้วนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะมีหมายจับเรียบร้อยแล้วแล้วมีคดีติดตัวปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วยตั้งแต่ลาดพร้าว130ที่คอนโดแล้วก็พาแบงค์หนีหรือไม่อันนี้เราไม่รู้แต่จากภาพที่คุณผู้ชมเห็นเขาเป็นคนลงไปส่งแบงค์
มุม
เพราะฉะนั้นถ้าดูข่าวอยู่จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ตำรวจกำลังจะตามจับด้วยใช่หรือไม่ นี่นะฮะเป็นภาพที่ได้เห็นพร้อมกันว่าแบงค์อยู่ไหน ลงตลาดมีนบุรีและคุณผู้ชมฮะวันนี้มันมีมุมที่น่าสนใจก็คืออย่างนี้หลังจากที่เราได้ภาพของแบงค์เนี่ยนะฮะไปโผล่ที่ตลาดมีนบุรีพร้อมกับผู้หญิงเสื้อแดงมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือทีมข่าวของเราเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางด้านของคุณประแมนเป็นชาวบ้านแถวมีนบุรีถามคุณประแมนบอกว่าเอาจริงๆคุ้นหน้าไหมในย่านตลาดมีนบุรีหรือแบงค์ลมกดมันมีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ ปรากฏคุณประแมนบอกเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยเอาจริงโดยเฉพาะผู้หญิงเสื้อแดงตัวเองก็ไม่เคยเห็นเพราะเข้าใจว่าจุดที่มีการมาส่งเนี่ยมันเป็นช่วงกลางคืนตอนนี้ร้านค้าต่างๆเนี่ยเขามีการปิดกันหมดแล้ว ทีมข่าวเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็เลยถามว่าไม่คุ้นหน้าเลยใช่ไหมทั้งหน้าของแบงค์และหน้าของผู้หญิงคนนี้ปรากฏคุณประแมนบอกอันนี้ไม่คุ้นจริงๆฟังเสียงคุณประแมนหน่อยนะฮะ
ไม่มีอะครับ
คือเราไม่ได้สังเกตเลย
ใช่ไม่ได้สังเกตมัวแต่ทำงานเนี่ยครับ
ปกติเองพี่ทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ประมาณ3 โมงเช้าถึง1 ทุ่มนะครับ
แล้วทีนี้พอมันเกิดข่าวเกิดขึ้นเนาะแล้วมีผู้หญิงคนนี้ปรากฏในข่าว
ครับ ครับ
มีใครเห็นเบาะแสอะไรยังไงไหมพี่หรือรู้จักเขาไหมครับ
ไม่รู้จักเลย เพราะผมก็แค่มาทำงานแต่เราพักอยู่ที่รังสิตนะครับ
มันมีอีกมุมหนึ่งก็คือวันนี้คุณผู้ชมฮะหลังจากที่ชาวบ้านเขาไม่คุ้นหน้าคุ้นตาคุณผู้ชมฮะไอ้เรื่องเกี่ยวกับกรณีก็คือว่าทางด้านของคุณนวพลวันนี้ก็น่าสนใจเพราะคุณนวพลเนี่ยโดนตำรวจสอบเมื่อคืนแกไม่ผิดนะฮะตำรวจปล่อยตัวแกกลับบ้านคุณผู้ชมเชื่อไหมชีวิตแกเนี่ยถ้าแกพูดตามความเป็นจริงก็น่าสงสารกลายเป็นว่าแกน่าจะโดนแบงค์ลมกดหลอกด้วยวันนี้ทีมข่าวเราไปเจอทางด้านของคุณนวพลนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเราไปถามคุณนวพลเขาพาเราไปชี้จุดที่เขาส่งแบงค์ลมกรดลงตรงตลาดมีนบุรี คุณผู้ชมฮะวันนี้เขาพาทีมข่าวไปชี้เลยว่าเขาส่งตรงไหนอะไรยังไง โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเขาขับรถมาถึงตรงเลนปากทางตลาดมีนบุรีหลังจากนั้นแบงค์ลมกด ได้มีการขอลงฮะ โดยเบื้องต้นเขาจำได้เลยเพราะเงินยังไม่จ่ายเขา เขาเช่ารถของทางด้านพี่นวพลเนี่ยนะฮะตั้งแต่10 พฤษภาคมวันละ 2,000 และเขาอ้างบอกว่าเขาซีกับนายพลจำได้ใช่ไหมไอ้เรื่องเจ้าแบงค์ลมกดวันนี้พี่นวพลบอกเชื่อมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ผมโดนปล่อยตัวออกมา ผมไม่มีที่นอนนะผมต้องไปนอนในรถนะ และไอ้ความซวยของพี่นวพลที่มาซวยซ้ำซวยซ้อนคือรถคันนี้พี่นวพลไปขอเช่ามาจากอีกที่หนึ่งอีกมันก็กลายว่าเจ้าของรถก็จะจับพี่นวพลอีกว่าเอารถเข้ามาแล้วไม่จ่ายเงินวันนี้แกพามาชี้จุดเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกับช่อง8ว่าผมส่งไอ้เจ้าแบงค์ลงจริงๆเปิดภาพที่แบงค์เดินในตลาดคู่ขนานมาด้วยฮะ คำถามก็คือส่งแบงค์เสร็จแล้วตอนนั้นพี่ไปไหนเขาบอกว่าเอาจริงนะไอ้ที่ผ่านมาตอนแบงค์มันเอา5ชีวิตเนี่ยมาตะเวนอยู่ในกรุงเทพมันเคยมาที่ตลาดมีนบุรีเนี่ย 4-5 ครั้งแล้วมันบอกว่ามันทำงานที่นี่แล้วตอนที่มันมาเนี่ยที่น่าสนใจคือมันจะมีผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยซึ่งมาด้วยในวันที่ให้มาส่งเนี่ยผู้หญิงเสื้อแดงเป็นคนสั่งผมบอกว่าให้รอตรงนี้และผู้หญิงเสื้อแดงก็ลงไปแถวร้านสะดวกซื้อหลังจากนั้นก็เข้าใจว่าหายกันไปแล้วคือแบงค์ถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
แล้วผู้หญิงเสื้อแดงก็กลับขึ้นมาบนรถนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผมได้มีโอกาสเนี่ยนะฮะเจอทางด้านของแบงค์ลมกดแล้วตัวเองเนี่ยก็รู้ข่าวว่าเอ้าสังคมกำลังตามหา5ชีวิตเนี่ยนะฮะที่สูญหายก็เลยต้องไปแสดงตัว
กับเขาหรอกนะ
ว่าเขาจะหนีอะไรไงไม่รู้เลย
ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเขารู้ตัวหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราไม่รู้ไง
นึกว่าเขาจะไปทำงานเหมือนทุกครั้ง
ใช่ใช่แต่เรารอแล้วก็ไม่มาแล้วก็วน วน 2-3 รอบ แล้วรอให้เขาติดต่อมาเพราะเรื่องโทรศัพท์เราจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับเขาหรอกนะเพราะในรถเขาก็จะไม่คุยอะไรมากเขาจะไปคุยก็จะไปคุยนอกรถมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ลุงแล้วตอนนี้คือเราเองอ่ะติดต่อกับพี่แบงค์ได้ไหมครับ ตั้งแต่เราไปพบกับตำรวจมาเขามีโทรหาเรามีโทรหาเขาไหม
ไม่มีแล้วเราแล้วก็ไม่ได้โทรหาเขาด้วย ใช่เพราะเบอร์เนี่ยคิดว่าเบอร์นะจะเป็นของเขาหรือเปล่าแต่ก็
คุณผู้ชมครับดูเส้นทางย้อนกลับมานะฮะคดีนี้สำคัญก็คือว่าพี่แบงค์ตัวละครสำคัญของเรื่องเอา5ชีวิตเนี่ยจนกระทั่งเด็กไม่ได้เรียนหนังสือแล้วพี่เอาไปเพื่ออะไรรู้ว่าพี่น่ะติดเงินอยู่ที่ต่างจังหวัดถูกไหมแต่พี่ก็สามารถเอาแม่ยงแม่ยายเนี่ยกับลูกสาวกับหลานเข้ามาได้โดยที่แม่ยายก็ไม่ค่อยจะโวยวายอะไรสักแอะเลยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมดูเส้นทางอย่างนี้ฮะจุดแรกเลยตั้งแต่ที่เขามาถึงกรุงเทพแล้วสื่อไปเจอเนี่ยคือช่วงวันที่29ในวันที่ 29 เนี่ยคือเขามีการมากบดานกันอยู่ที่ลาดพร้าว 130 นี่คือจุดที่
อืม
1 นะฮะหลังจากนั้นถัดมาฮะในคืนวันที่ 29 พอข่าวเริ่มออกหลังจากนั้นแบงค์คือคนที่ชิ่งก่อนเลยแล้วก็หลักฐานที่ช่อง8ได้ก็คือแบงค์ถูกส่งลงที่ตลาดมีนบุรี
อืม
ถัดมาผู้หญิงเสื้อแดงถามว่าตอนนี้อยู่ไหนหน้าถัดมาฮะผู้หญิงเสื้อแดงพอรู้ข่าวว่าอ้าวซวยแล้วมันเป็นข่าวใหญ่แล้วเว้ยตอนนี้ ผู้หญิงเสื้อแดงวันที่ 30 ตอนบ่ายโมงครับผู้ชมฮะไปลงเมืองทองธานี
อืม
เรามีวงจรปิดของผู้หญิงเสื้อแดงอีกเหมือนกันเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคู่ขนานกันเลยนะฮะนี่เป็น2คนที่ตำรวจชุดบิ๊กโจ๊กกำลังไล่ล่าอยู่วงจรปิดจะเห็นอะไรไอ้
ช่วงบ่ายโมงฮะที่เมื่อวานนี้เราได้ไทม์ไลน์มาว่ารถเก๋งสีดำเนี่ยไปส่ง5ชีวิตไว้ที่วัดช่องลมแต่ปรากฏว่ามีการแวะส่งผู้หญิงคนนี้ก่อนเราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาจะเห็นวินาทีที่รถเก๋งสีดำเนี่ยเขาขับขี่มาตามถนนแถวนนทบุรีปกติใช
ก็คือพี่นวพลนั่นแหละพี่น่วพลนั่นแหละ
ซึ่งแสดงว่าบนรถเนี่ยนอกจาก5ชีวิตและพี่นวพลเองเนี่ยก็จะมีอีก1ชีวิตก็คือพี่เสื้อแดงคนนี้ มาอยู่ด้วย โดยเบื้องต้นเนี่ยฮะเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีไทม์ไลน์ช่วงประมาณสักบ่ายโมงเขาไปส่งผู้หญิงคนนี้แถวแถวริมถนน
อ่ะเดี๋ยวได้ภาพเปิดขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพอส่งผู้หญิงเสร็จสับแล้วคราวนี้แหละฮะ5ชีวิตเคว้งแล้วครับคุณผู้ชมฮะไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อสุดท้าย5ชีวิตก็เลยปรึกษากันกับพี่นวพลพี่นวพลก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ ไปลงวัดช่องลมแล้วกันก็เลยทิ้งทั้ง5ชีวิตเอาไว้ที่วัดช่องลมตัดภาพกลับไปที่นวพลฮะวันนี้พี่นวพลเล่าเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะเป็นความลับที่น่าสนใจภาพพี่นวพลที่ชี้จุดวันนี้ครับ แกเปิดเผยกับทางช่อง8เนี่ยนะฮะบอกว่าเอาจริงๆทุกคนอยากรู้บอกพี่เอาจริงๆไอ้แบงค์ลมกดเนี่ยตอนที่มันพาทุกคนตะเวนเนี่ยพี่ต้องรู้นิสัยมันมากที่สุดเพราะจากวงจรปิดที่เห็นไอ้แบงค์ลมกดเนี่ยมันหนีไปเนี่ยนะฮะที่ตลาดเนี่ย ที่ผ่านมาเลย2เดือนกว่า68วัน5ชีวิตอยู่กันยังไงคุณผู้ชมเชื่อไหมเราเพิ่งรู้ความจริงท่านอยากรู้ไหมฮะมันพา เด็กมันพาแฟนมันพาแม่ยายมาตลอนกรุงเทพ68วัน มันไม่มีเงินนะฮะแบงค์ลมกดเพราะว่าพี่นวพลเป็นโชเฟอร์ให้อ่ะแกก็หลงคารมมันเพราะมันบอกว่าเดี๋ยวในพลเนี่ยจะซื้อรถพี่นวพลก็เลยบริการเต็มเหนียวเลยฮะ68วันสุดท้ายเงินแสนก็เลยไม่ได้เปิดไทม์ไลน์ขึ้นมาฮะว่าแบงค์ลมกดใช้ชีวิตอยู่ยังไงคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคุณนวพลเนี่ยแกเปิดใจกับเราบอกว่าที่ผ่านมาเลยเนี่ย ทางด้านของแบงค์มันไม่มีเงินบางวันที่เห็นเนี่ยนะครับต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ซองกิน6ชีวิตก็คือรวมทั้งแบงค์แล้วก็ทั้ง5ชีวิตขณะเดียวกันโทรศัพท์มีนะฮะโทรศัพท์มี1เครื่องแต่เขาจะไม่เล่นอินเทอร์เน็ตเพราะสงสัยว่าอาจจะกลัวว่าจะมีการติดตามตัวเจอและทุกครั้งที่สังเกตเลยพี่นวพลบอก5ชีวิตจะต้องเชื่อฟังคำสั่งแบงค์ และคุณผู้ชมฮะการมาครั้งนี้ของ5ชีวิตมันแปลกตรงที่ว่าทุกคนเตรียมเสื้อผ้ามาเยอะมาก เหมือนกับประมาณว่าเตรียมจะหนี ในกรุงเทพหรือไม่ ขณะที่วันนี้ครับพอเรารู้พฤติกรรมของทางด้านของแบงค์ลมกดตัดสลับกลับไปที่นครเลย5ชีวิตขณะนี้คุณผู้ชมฮะเดินทางถึงนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้วโดยจะต้อง นำตัวทั้ง5คนไปสอบปากคำตัดภาพไปตอนทุ่ม 40เลยครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำทั้ง5คนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะทั้งอุสาชนิการแล้วก็เด็กๆอีก2คนนี่ฮะโดยมีญาติๆเดินทางมารับเป็นยังไงบ้าง
ใช่ฮะและเบื้องต้นเองเนี่ยพอมาถึงเนี่ยก็คือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยนำมาส่งตั้งแต่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพเลยนะฮะแล้วก็มาจนถึงจุดนี้หลังจากมาถึงเนี่ยญาติๆไปรอรับอยู่ที่โรงพักสภ.ท่าศาลา5คนเองพอลงมาปุ๊บคุณยายสุจินนะฮะคุณแม่ของคุณอุษาเห็นบอกมายืนรอรับตรงนี้แล้วก็เข้าไปโผกอดร้องไห้กันเลยฮะ
ผมขอร้องผมก็เหนื่อยเองนะผมเข้ามาจากกรุงเทพเหมือนกัน
ขณะที่วันนี้ครับคุณผู้ชมฮะแน่นอนที่สุดนะฮะอ้าวให้ดูทั้ง5ชีวิตเป็นใครอะไรยังไงเพราะวันนี้คำถามสำคัญเนี่ยคุณอุษาซึ่งหนีไปกับลูกเขยด้วยเนี่ยนะฮะเอ๊ะจะเรียกหนีก็ได้ใช่ไหมเพราะไม่ยอมติดต่อกลับไปหาสามีเลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าวันนี้ต้องกลับบ้านไปหาสามีมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะทางฝั่งคนในครอบครัวทันทีที่เจอหน้าทั้ง5ชีวิตเรียบร้อยแล้วเนี่ย เห็นบอกว่าคุณทิพยรัตน์แกเป็นใครนะ
คุณทิพยารัตน์เองเนี่ยเบื้องต้นเองเป็นทางของพี่สาวของคุณอุษาฮะเขาเองเนี่ยก็มีการ ให้สัมภาษณ์จริงๆเนี่ยให้สัมภาษณ์กับเราไว้แล้วก็ร้องไห้ใช่ฮะเนี่ยคุณยายดูนี่ฮะ กอดคุณอุษา
นี่ฮะ คุณยายที่เมื่อวานนี้คุยกันเนี่ยนะฮะที่แกก็บอกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมหายไปกับเขาแล้วไม่ยอมติดต่อกลับบ้านวันนี้ทิพยรัตน์ครับบอกกับเราเลยซึ่งเป็นญาติของอุษาเนี่ยนะฮะบอกว่างงมากที่บอกว่าไม่มีโทรศัพท์วันนี้เลยถามทางอุษาอุษาก็บอกว่าโทรศัพท์เสียก็ยังแปลกใจเนี่ยนะฮะบอกเอ้าแล้วทำไมหายไปได้ตั้งนานลองฟังเสียงทางด้านทิพยรัตน์หน่อยฮะ
เหมือนตามที่ในข่าวบอกว่าน้าหนีหนี้หนูก็คิดว่าไม่ใช่ถ้าน้าหนีหนี้หนี้ก็มีแค่ธกส.กับที่ยืมไป
อืม
มันไม่มีเหตุจูงใจที่จะต้องหนีไปขนาดนั้น
อืม
เพราะว่าหนี้แค่นี้ก็คือเรายังทำงานผ่อนผันกันไปได้ทางครอบครัวทางญาติหนูก็คือมันไม่ใช่การเที่ยวอะค่ะ ถ้าไปเที่ยวจริงๆ คุณมีรูปยืนยันไหมว่าไปเที่ยว
อืม
แล้วที่อ้างว่าตอนแรกบอกว่าโทรศัพท์อยู่บนรถตู้ พอทีนี้บอกว่า อยู่บนรถตู้ไม่พอบอกว่าโทรศัพท์พังพร้อมกันทีเดียว5เครื่องเลยเหรอ
อืม
คำถามนี้น่าสนใจพังพร้อมกันเลย5เครื่องเลยเหรอคุณผู้ชมฮะคำถามก็คือวันนี้ถ้าสรุปโดยที่ตำรวจกำลังติดตามเปิดวงจรปิดของแบงค์ขึ้นมาเลยก็ได้นะฮะแล้วก็เปิดที่5คนนี้ถึงนครเรียบร้อยแล้วประเด็นก็คือถามว่าแบงค์มันพาทุกคนมาตะเวนทำไมแล้วทำไมทุกคนต้องเชื่อแบงค์อันนี้ตามข้อมูลเลยรายงานข่าวแบงค์เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มักจะคุยว่าตัวเองมีเงินเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเมียเก่าๆของแบงค์ก็บอกว่าแบงค์คุยว่ามี50ล้านถูกไหมฮะแล้วก็ชอบโชว์ว่าตัวเองมีสลิปเงินอยู่ในธนาคารประกอบกับแบงค์เองก่อนจะล่องมากรุงเทพและพา5ชีวิตหายสาบสูญไปแบงค์ไปติดหนี้ของคุณตาท่านหนึ่งเอาไว้แสนกว่าบาทตามที่เราเคยรายงานไป คำถามก็คือแล้วแบงค์มากรุงเทพเงินก็ไม่มีกินบะหมี่1ถ้วยกับ6ชีวิตมันน่าคิดนะว่า6ชีวิตทำไมต้องยอมทนอยู่กับแบงค์ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้คำตอบเพราะเดี๋ยวตำรวจท่าศาลาจะสอบคืนนี้แหละฮะว่าพวกคุณมีอะไรติดค้างกันเหรอทำไมคุณถึงไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหมและผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้คือใครปริศนาตัวละครอีกอันหนึ่งซึ่งเชื่อว่าลูกน้องบิ๊กโจ๊กจะต้องได้ตัวเพราะระดับบิ๊กโจ๊กลงมาตามเองถ้ายังปล่อยให้เขาหายได้ ก็คงจะลำบากใจในการทำงานมันมีภาพเมื่อกี้ผู้หญิงเสื้อแดงตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่งนะที่หายไร้ร่องรอยไปพร้อมกับแบงค์ลมกดที่เราบอกว่าเราไปได้ภาพของเขามาที่เขาหนีลงตรงเมืองทองตัดภาพไปที่เมืองทองธานีหน่อยนะฮะ
ใช่ฮะ จุดตรงเมืองทองธานีฮะหลังจากที่เขาส่งตัวแบงค์อะไรเสร็จสรรพตอนกลางคืนแล้วตามกล้องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ฮะนี่คือภาพสุดท้ายที่เรากำลังล่าตัวของ แบงค์ลมกดอยู่วงจรปิดนะฮะตรงเมืองทองธานีเบื้องต้นเนี่ยวันนี้เราไปลองไปเดินลัดเลาะดูแถวๆนั้นซึ่งชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเบื้องต้นเองสาวเสื้อแดงที่ปรากฏตามกล้องวงจรปิดเนี่ยถามว่าเห็นหรือเปล่าคือช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเห็นลักษณะคือนี่รถมาจอดแต่คุณผู้ชมลองดูกล้องตัวต่อมานะมันจะไกลสักนิดนึงเดี๋ยวเราซูมให้ ลักษณะคือมันจะมีสะพานลอยอยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นนะฮะที่เราวงเอาไว้จุดเนี้ยพอรถคุณนวพลมาจอดเสร็จปั๊บมันจะเป็นจังหวะเดียวกันกับผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยเขาเดินลงจากรถแล้วก็ข้ามสะพานลอยไปซึ่งภาพมันไกลมากแต่นี่คือเบาะแสสุดท้ายที่สาวเสื้อแดงนี่ฮะ
ญาติในแบงค์ที่เราชี้ให้
ใช่ฮะ ลงแล้ว
เท่ากับแบงค์ลงตลาดมีนบุรีวันที่ 29 30 ก็คือทางด้านของสาวปริศนามาลงแถวเมืองทองธานีแล้วเชื่อว่าถ้าสื่อได้ตำรวจก็ต้องได้ นี่ฮะ ฝากคุณตำรวจหน่อยนะฮะเพราะวันนี้ระดับบิ๊กโจ๊กอะทำไมลูกน้องปล่อยให้บิ๊กโจ๊กรอนานขนาดนี้อะ จริงๆเขาลงมีนบุรีนี่ระดับแบบพี่แบงค์ใช่ไหม
ครับ
เพราะพี่แบงค์อ้างว่าซี้กับนายพลแต่พี่แบงค์ลงไปแถวตลาดมีนบุรีแล้วปล่อยพี่แบงค์หลุดไปได้ เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าสุดท้ายจะเจอตัวพี่แบงค์ไหมและเข้าใจว่าคืนนี้ญาติโดยเฉพาะผู้ใหญ่จะต้องโดนสอบว่าทำไมคุณถึงปิดเรื่องนี้กับคนที่รอคุณอยู่ที่นครทั้งหมดถูกไหมฮะแล้วเบอร์โทรศัพท์คุณก็ปิดหมดอีกแต่คุณยอมกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ถ้วย6ชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณยอมเขาได้ขนาดนี้